ชื่อเล่นว่าไข่มุกค่ะ ชื่อจริงชื่อว่าภัทรวรรณทรัพย์ลำลึกค่ะ
จบจากโรงเรียนอะไรคะ
จบจากโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
สอบติดคณะอะไรคะ
สอบติดคณะทันตแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ความรู้สึกหลังสอบติดเป็นยังไงบ้างคะ
ตกใจมากเลยค่ะ ตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกกระโดดไปทั่วบ้าน
เพราะอะไรถึงเลือกม.รังสิตคะ
หนูเห็นว่าเขามีเทคโนโลยีเยอะอาจารย์มากความสามารถ
แล้วมาเรียนวันนี้ได้อะไรบ้างคะ
การเตรียมตัวกับการสอบสัมภาษณ์ค่ะ การเทรนด้านต่างๆค่ะที่จะต้องใช้ในการสอบค่ะ
แล้วอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่สนใจจะมาเรียนที่นี่บ้างคะ
มาเรียนเลยค่ะ มันคุ้มมากๆ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED